สวัสดีครับ ช่องคันปากอยากคุยบอลขอนำเสนอข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ ข่าวแรก ไก่แชมป์ ไก่เฉือนผีคว้าแชมป์ยูโรปาลีก ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำสำเร็จเชือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงได้ในศึกการแข่งขันยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศ ที่สนามซานมาเมสเมื่อคืนนี้ โดยทัพไก่เดือยทองได้ประตูจากแบรนแนน จอห์นสันในนาทีที่ 42 ทำให้ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ โดยเป็นครั้งที่ 3 ในประวัติศาสตร์สโมสร และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1984 เลยทีเดียว และยังเป็นแชมป์แรกในรอบ 17 ปีที่ทีมห่างหายไปนับที่ได้ถ้วยลีกคัพมาในปี 2008 พร้อมกันนั้นก็คว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า ก็ขอแสดงความยินดีกับสเปอร์ด้วยครับ ข่าวต่อไป แบรนแนน จอห์นสัน ทั้งลุ้นทั้งกลัวทั้งดีใจในเกมเดียว แบรนแนน จอห์นสัน เจ้าของประตูชัยของสเปอร์ สุดปลื้มหลังนำทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกสำเร็จ แบรนแนนกล่าวว่า ตอนนี้ผมมีความสุขมากจริงๆนะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด สโมสรแห่งนี้ไม่ได้แชมป์มา 17 ปีแล้ว นี่คือสิ่งที่มีความหมายมาก นับตั้งแต่ผมมาที่นี่ สเปอร์เป็นทีมที่ดี แต่ไม่เคยได้แชมป์ วันนี้เราทำสำเร็จแล้ว ผมรู้ว่าผมสัมผัสบอลในจังหวะที่ลูกเข้าประตู และเงยหน้าขึ้นมอง เพราะผมไม่ได้โดนบอลแบบจะแจ้ง จากนั้นบอลก็ผ่านเส้นประตู ผมไม่อาจบรรยายความรู้สึกนั้นได้เลยครับ จอห์นสันยังกล่าวถึงความกดดันท้ายเกมว่า มันหนักมาก ผมดูไม่ได้เลย ผมแค่ฟังว่าเพื่อนๆพูดอะไร และถามว่าเหลือเวลาอีกกี่นาที ตอนที่เราป้องกันลูกเตะมุมได้ในช่วงท้ายเกม ผมรู้เลยและโล่งใจ มันอธิบายไม่ได้จริงๆ แฟนบอลดีมากทุกเกมเหย้าและเยือน รวมถึงเกมมาที่นี่ด้วย ตั้งแต่ที่มาถึงสนามไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่พวกเขามาถึงและร้องเรียกชื่อเรา มันช่วยให้เราผ่านเกมนี้ไปได้ จอห์นสันกล่าว ยินดีด้วยนะครับ จอห์นสัน ข่าวต่อไปยังคงอยู่กับคลับไก่เจ้าของแชมป์ น้าแอนจ์กล่าวทีมต้องการต่อยอดจากวันนี้ แอนจ์ พอสเตโคกลู กุนซือสเปอร์หวังว่าสโมสรจะเดินหน้าต่อยอดความสำเร็จหลังคว้าแชมป์ยูโรปาลีก ทั้งในแง่ของความเชื่อมั่นและการเปลี่ยนแปลง น้าแอนจ์กล่าวว่า ผมเข้าใจทุกอย่าง ผมรู้ว่ามันมีความหมายต่อสโมสรฟุตบอลแห่งนี้มาก ยิ่งนานวันการทำลายอาถรรพ์ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น ผมสัมผัสได้ถึงความกังวลของสโมสร และจนกว่าคุณจะทำลายความกังวลนั้น และกำจัดลิงที่เกาะหลังของเราได้ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าความรู้สึกนั้นเป็นอย่างไร หวังว่าจะได้ริมรสความสำเร็จครั้งนี้ จะทำให้พวกเรารู้สึกแตกต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแฟนบอล จะมีบางคนที่ติดตามเรามาเป็นเวลา 41 ปี แต่ก็ไม่เคยเห็นเราคว้าแชมป์เลย มันเหลือเชื่อมาก ฟุตบอลน็อกเอาท์ต่างจากบอลลีก มันขึ้นอยู่กับการจัดการทีมที่ดีและแผนการเล่นที่ชัดเจน หากคุณสามารถลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามมีลงได้ การมีแนวรับ 5 คนทำให้เราไม่มีโอกาสนั้นเลย ผมรู้สึกว่าเราจะเจาะตาข่ายพวกเขาได้ยาก ผมรู้สึกสบายใจเสมอหากเราขึ้นนำ เราดีพอที่จะรับมือแมนยูไนเต็ด ผมไม่ได้โม้ แต่ผมประกาศอย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น การจบอันดับ 3 ไม่ได้ทำให้สโมสรแห่งนี้เปลี่ยนแปลง แต่การคว้าแชมป์ที่ทำให้สโมสรแห่งนี้เปลี่ยนแปลงต่างหาก ผมไม่กลัวที่จะประกาศแบบนั้น ผมไม่รู้สึกว่างานลุล่วงแล้ว เรากำลังสร้างทีมขึ้นมา เมื่อผมรับบทบาทนี้ ผมมีสิ่งหนึ่งในหัวคือ คว้าแชมป์มา ตอนนี้เราทำสำเร็จแล้ว และผมต้องการต่อยอดจากสิ่งนั้น แอนจ์ปิดท้าย มาปิดท้ายกันที่ฝั่งกัปตันทีมซอนฮอนมินกันบ้างนะครับ ซอนรับฝันถึงแชมป์มาทั้งอาทิตย์ ซอนฮองมินกัปตันทีมสเปอร์ ยอมรับว่าฝันเป็นจริง หลังไก่เดือยทองคว้าแชมป์ยูโรปาลีก เผยฝันถึงการคว้าแชมป์นี้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซอนกล่าวว่า ผมอยากจะพูดว่าผมเป็นตำนาน ทำไมผมจะเป็นไม่ได้ล่ะ ขอแค่วันนี้เท่านั้น ซอนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม 17 ปีที่ผ่านไปไม่มีใครทำได้ ดังนั้นวันนี้พูดได้เลยว่า ด้วยนักเตะที่ยอดเยี่ยม บางทีอาจจะเป็นตำนานของสโมสรก็ได้ นี่คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอด วันนี้คือวันที่มันเกิดขึ้น ผมคือคนที่มีความสุขที่สุดในโลก เมื่อมองดูตลอดทั้งฤดูกาล มีบางสถานการณ์ที่คุณต้องเจอกับช่วงเวลาอันยากลำบาก แต่เราในฐานะนักเตะต้องรับมือกับมันเสมอ ความรู้สึกกดดัน ผมต้องการมันมากๆ 7 วันที่ผ่านมาผมฝันถึงเกมนี้ทุกคืน ในที่สุดมันก็เกิดขึ้น และตอนนี้ผมก็หลับได้อย่างสบายใจแล้ว วันนี้เราจะได้ฉลองกัน ดังนั้นมาทำให้มันเป็นวันที่เราจะไม่มีวันลืมกันดีกว่า และบางทีผมอาจจะพลาดเที่ยวบินพรุ่งนี้ก็ได้ ซนกล่าว ก็สุดยอดจริงๆครับซอนก็ได้แชมป์อาชีพแรกในชีวิตสำเร็จจนได้นะครับ หลังจากที่คู่หูแฮร์รี่เคนเพิ่งได้แชมป์บุนเดสลีกากับไบเยิร์นมิวนิกไปก่อนหน้านี้ไม่นาน ก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยครับ สมหวังสักที สุดท้ายแล้วนะครับ มาถึงบทสรุปนัดชิงยูโรปาลีก นัดชิงยูโรปาลีกปีนี้เดิมพันมันสูงมากนะครับ คือทั้งสองทีมทั้งสเปอร์และแมนยูต่างทำผลงานในลีกได้อย่างย่ำแย่เป็นประวัติการณ์ ดังนั้นการได้แชมป์ถ้วยนี้คือหนทางเดียวจริงๆ ที่จะกอบกู้เยียวยาสร้างพลังบวก และทำให้สโมสรได้พบกับช่วงเวลาดีๆบ้างนะครับ คือถ้าใครได้ถ้วยนี้ไปครองเนี่ย นอกจากจะได้รางวัลและเงินรางวัลที่สูงแล้ว ยังจะได้สิทธิ์ในการไปเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าโดยอัตโนมัติด้วย แถมได้ลงแข่งในยูฟ่าซูเปอร์คัพ คือทั้งสองทีมนั้นมีหนทางเดียวจริงๆ ที่จะได้ไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าก็คือต้องคว้าถ้วยนี้ให้ได้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นแมตช์เมื่อคืนมันจึงเต็มไปด้วยความคาดหวังที่สูงมากของแฟนๆของทั้งสองทีมทั่วโลก ในมุมแฟนบอลของทั้งสองทีมนั้น พูดง่ายๆเลยว่าผิดหวังกันมาทั้งฤดูกาล ผลงานในลีกทั้งคู่แทบจะไม่มีอะไรต่างกันเลย คือทั้งคู่เป็นทีมใหญ่ มีประวัติศาสตร์ มีแฟนคลับ มีความคาดหวังที่ติดอันดับท็อป 4 ไปเล่นบอลยุโรป แต่พอยิ่งเตะไปเตะไปก็ยิ่งเห็นได้ชัดนะครับ ผลงานในลีกของทั้งคู่แพ้มากกว่าชนะ จนถึงตอนนี้ทั้งคู่เตะมา 37 แมตช์เท่ากันแล้ว แมนยูแพ้ไปถึง 18 สเปอร์แพ้ไป 21 ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับทั้งสองทีมนี้ได้ นอกจากนี้ลูกได้เสียแมนยูยังติดลบ 12 อีกด้วย ยูมี 39 แต้ม สเปอร์มี 38 แต้ม ซึ่งบางซีซั่นแต้มเท่านี้นี่ตกชั้นกันได้เลยนะครับ มันทำให้พอได้เห็นกันแล้วนะครับว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลลากยาวมาถึงตอนนี้ แฟนบอลของพวกเขาทั้งสองทีมนั้นต้องเผชิญกับอะไรมาบ้าง สิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขามีความสุขคือการได้ลงเตะยูโรปาลีกในวันพฤหัส ด้วยผลงานที่เลอเลิศมากๆ คือเข้าใจว่าทุกคนมองว่ามันคือถ้วยรอง ถ้วยเบอร์ 2 ของยุโรป ทีมที่ร่วมเข้าเตะก็เป็นทีมเกรด 2 และปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ยูฟ่าออกกฎไม่ให้ทีมที่ตกจากรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงมาร่วมเตะ มันจึงทำให้แฟนบอลทีมอื่นๆยิ่งมองว่าถ้วยนี้คุณค่ามันลดลงไปจริงๆ แต่กลับกันนะครับ แฟนบอลของทั้งแมนยูและสเปอร์ ผลงานในถ้วยนี้มันมีความหมายทุกนัด ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งชนะยิ่งทำประตูเยอะ ยิ่งเล่นได้สนุกสมฐานะของทีม ยิ่งทำให้แฟนบอลมีความสุขนะครับ และมีสิ่งที่บรรเทาความทุกข์ในบางสัปดาห์ด้วย ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ แชมป์ของปีนี้มันมีมูลค่ามหาศาล สิ่งที่ได้นอกจากถ้วยและเงินนั้นมันตีมูลค่าไม่ได้คือ การได้รับโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทันทีนะครับ ก่อนเจอกันในนัดนี้นะครับ แฟนสเปอร์น่าจะมั่นใจกว่า ด้วยสถิติที่เจอกันมาในฤดูกาลนี้ 3 หน สเปอร์เอาชนะไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 หน และคาราบาวคัพอีก 1 หน ที่สำคัญนั้นไก่นั้นไม่แพ้ผีมาแล้ว 6 นัดติดต่อกัน โดยอังเค่หรือแอนจ์เองก็มีสถิติที่ไม่ธรรมดาในการคุมทีมดวลกับปีศาจแดงนะครับ และแอนจ์พาทีมพบกับแมนยู 6 ครั้ง และชนะไปได้ถึง 4 ครั้ง และที่สำคัญสถิติสำคัญของน้าแอนจ์คือ แกจะมีสถิติการคุมทีมฤดูกาลที่ 2 และจะได้แชมป์เหมือนสมัยที่แกคุมโยโกฮาม่ามารินอสนะครับ อีกสถิติที่น่าเป็นห่วงของแฟนปีศาจแดงคือ ปีนี้จะเป็นปีสัตว์ปีกหรือเปล่า ยูงทองนิวคาสเซิลก็สอยถ้วยคาราบาวคัพ หงส์แดงลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก The Eagle Crystal Palace ก็คว้าแชมป์ FA คัพ ดังนั้นถ้วยนี้จึงถูกโยงไปได้ว่าเป็นปีของสัตว์ปีกอีกไหม ซึ่งโลโก้และภาพของทีมสเปอร์ก็อย่างที่เรารู้คือมันเป็นไก่ อีกอย่างนะครับ อองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าเขาลงชิงบอลยุโรปเมื่อไหร่ ทีมจะแพ้เมื่อนั้น ปี 2017 เขาลงให้กับอาแจ็กซ์ก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิงยูโรปา ปี 2023 เขาลงรอบชิงให้กับอินเตอร์มิลาน เขาก็แพ้แมนซิตี้ไป แต่ก็มีหนึ่งสถิติที่ทำให้แฟนบอลของปีศาจแดงพอจะใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับ สถิติการเข้าชิงบอลยุโรปของคาเซมิโร่ เจ้าตัวเข้าชิงทั้งหมด 7 ครั้ง คว้าชัยไปได้ทั้งหมดทุกครั้ง ซึ่งอาจจะพอทำให้ใจชื้นได้บ้างนะครับ ด้านความฟิตก่อนแข่ง ปีศาจแดงนั้นขาดเดลิกและลิซันโดมาร์ติเนส 2 เซนเตอร์ฮาฟนะครับ ส่วนทางฝั่งไก่น่าจะเป็นรองด้านความพร้อมผู้เล่น ขาดทั้งลาดูดรากูซิน ติมอร์แวนเนอร์ เจมแมดดิสัน ลูคัสเบิร์กวาล และเดยันคูลูเซฟสกี้ ซึ่งเป็นแนวรุกของทีมทั้งนั้นนะครับ และที่สำคัญคือสภาพความฟิตของกัปตัน ซอนเฮนมินนั้นเพิ่งจะหายบาดเจ็บกลับมา และเพิ่งจะมีแมตช์ฟิตนัดที่แล้วแค่ประมาณ 70 นาทีเท่านั้น ก่อนแข่งจึงเป็นทางด้านแมนยูนั้นค่อนข้างเป็นต่อเล็กน้อยในด้านขุมกำลังนะครับ บวกกับความคุ้นเคยที่มากกว่าในสนามซานมาเมสด้วย พอเริ่มเกมเข้าจริงๆนะครับ มันเป็นเกมที่สูสี มีลูกหนัก มีชิงเหลี่ยม มีการเข้าทำ และมีความผิดพลาด แต่ทัพปีศาจแดงมีโอกาสทำประตูมากกว่านะครับ และครองเกมได้ดีกว่าด้วย แต่จนแล้วจนรอดในนาทีที่ 42 นะครับ กลายเป็นสเปอร์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากแบรนแนนจอห์นสัน จากการที่บอลมาโดนลุคชอแล้วผิดเหลี่ยมมาเข้าทางอีกครั้ง ดูเผินๆแล้วก็เหมือนลุคชอจะทำเข้าโกลตัวเองนะครับ พอกลับมาเล่นกันใหม่ในครึ่งหลังยิ่งชัดเจน สเปอร์ค่อยๆถอยลงต่ำมาเรื่อยๆ แล้วต้องการจะเล่นโต้กลับ ซึ่งมักจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ เพราะจำนวนผู้เล่นแถว 2 นั้นน้อยกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก ด้วยว่าทีมนั้นเริ่มลงไปตั้งรับลึกขึ้น จะมีได้สวนก็น่าจะแค่ 2 จังหวะเท่านั้น ที่เข้าตาคือช็อตที่อูโดกี้ตัดบอลได้จากแดนตัวเองแล้วลากผ่านไปยังพื้นที่สุดท้าย โดยมีโซลันกี้วิ่งทำทางขึ้นมา แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าส่งแรงไปหรือโซลันกี้วิ่งขึ้นช้าเกินไปนะครับ บอลก็เลยไม่สามารถจะเป็นการจบสกอร์ได้ นอกจากนั้นฝ่ายแมนยูก็ยังบุกขึงอยู่ฝ่ายเดียว จนสถิติออกมาว่าครึ่งหลังแมนยูครองบอลได้ถึง 80% เลยนะครับ โดยแมนยูนั้นเน้นให้บอลออกด้านข้าง ให้วิงแบ็กและหน้าต่ำทางออกข้างมารับบอลช่วยกันโยนเข้าไป ยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆแมนยูก็จะเริ่มยิ่งโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ลูกโยนแต่ละลูกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีน้ำหนักและกดดันกองหลังสเปอร์มากกันพอ กองหลังสเปอร์จึงช่วยกันเคลียร์ได้แทบทั้งหมด ทั้งนี้ก็ต้องชมวินัยเกมรับด้วยนะครับ จบเกมเลยเป็นฝั่งสเปอร์ที่เฉือนไป 1-0 คว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปครอง ซึ่งถ้วยนี้น่าจะนำความสุขมาให้กับสโมสรและแฟนบอลของพวกเขาอย่างมหาศาลแน่นอน ส่วนทางด้านปีศาจแดงแมนยูนั้นก็คงต้องไปวิเคราะห์แก้กันต่อไปนะครับ ถึงความผิดพลาดในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่ามันคงจะแก้ยากมากจริงๆสำหรับบอร์ด ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทัพไก่เดือยทองด้วย ที่รอคอยแชมป์มานาน 17 ปีนะครับ และซนฮองมินที่สามารถปลดล็อกแชมป์อาชีพแรกในชีวิตการค้าแข้งของเขาได้สักที และสุดท้ายปีนี้ก็เป็นปีของสัตว์ปีกจริงๆนะครับ 4 สัตว์ปีกในเกาะอังกฤษคว้าแชมป์ภายใน 3 ถ้วย และแชมป์ยุโรปอีก 1 ถ้วยนะครับ และปีนี้ก็เป็นปีแห่งนักสู้จริงๆ ทั้งนิวคาสเซิล คริสตัลพาเลส สเปอร์ โบโลญญา ทีมเหล่านี้ไม่ได้คว้าแชมป์มานานมากแล้ว และพาเลสก็ได้แชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรด้วย และก็ยังมีนักเตะอีก 2 คนนะครับ ที่อายุขึ้นเลข 3 กว่าแล้วก็เพิ่งจะได้สัมผัสแชมป์ครั้งแรก คนแรกก็คือแฮร์รี่เคน คนที่ 2 ก็คือคู่หูของเขา ซอนฮึงมิน ยังไงก็ขอแสดงความดีใจกับทุกทีมที่ฝ่าฟันกันมาจนไปถึงตำแหน่งแชมป์ แม้จะถูกมองว่าเป็นทีมนอกสายตาก็ตาม และนี่ก็คือบทสรุปรอบชิงของถ้วยยูโรปาลีกคืนนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง และถ้าหากเป็นกำลังใจให้เรา รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ